Meta8news ครบสดทุกข่าว
เอามาคะ
พร้อมนะ อ่ะวันนี้ลูกรักรับปริญญาพูดถึงนิดนึงค่ะ
ก็ภูมิใจนะคะต้องบอกว่าภูมิใจมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ จะรู้แอบรู้อยู่ใน moment ของเขาว่าเป็นเด็กที่คือเขาก็ ตั้งใจเรียนหนังสือ ทำงานแล้วก็ ดูแลครอบครัว ก็พอวันนี้เขาประสบความสำเร็จอะเรารู้สึกว่ามันจริงๆหนิงบอกเลยนะว่ามันไม่ง่ายกับการที่เด็กคนหนึ่งทำงานทุกวันเพื่อที่จะดูแลครอบครัวแล้วก็ต้องเรียนหนังสือไปด้วยเขารอวันนี้ มานานแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าคุณตาเองคุณยายเองก็จะเป็นแบบว่า แรงผลักดันน่ะแล้วตาก็อยากเห็นใบรับปริญญามากแล้วเข้มเนี่ยเขาก็จะรักคุณตามากๆคุณตาคุณยายคุณแม่อย่างเงี้ย ซึ้งอ่ะเพราะตะกี้แบบตอนที่อยู่ในห้องพอเขาออกมาจากที่รับปริญญาเขามาถึงเขาเอาใบปริญญาไปให้คุณตาก่อนแล้วก็ไปกราบคุณตาตอนแรกเขาเดินมากอดเราก่อนเราบอกว่าไม่ได้ต้องไปตามลำดับต้องไปหาคุณตาคุณยายคุณแม่ก่อนแล้วก็ เราอ่ะเอาขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ปลื้มนะเพราะหนิงต้องบอกว่า ในฐานะที่เราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการบันเทิงเอาว่าทั้งเบื้องหน้าที่เป็นดาราแล้วก็เบื้องหลังที่แบบว่าเป็นผู้จัดละครก็ต้องพูดคำว่าสัมผัสกับ ดารานักแสดงมาหลายคนหลายๆคนก็จะบอกว่าอ๋อบางคนก็จะบอกว่าเราอวยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นลูกรักเราเราก็ต้องอวยซึ่ง มันไม่ใช่การที่ใครสักคนหนึ่งจะรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งแล้วคิดว่านั่นคือให้เหมือนรักเหมือนลูกแท้ๆมันต้องมีอะไรที่โดดเด่นในตัวเขาที่เราเห็นณวันแรกที่เราเห็นเขา ตอนยังไม่ดัง ไม่มีคนรู้จักเหมือนทุกวันนี้ณวันนี้ที่เขาเป็นเข้มหัสวีร์ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นคนเดิมไม่เคยลืมไม่เคยลืมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาดีกับหนิงคนเดียวนะกับทุกๆคนที่คอย support ช่วยเหลือเขาที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะนึกถึงแฟนคลับ เขาจะเป็นคนที่แบบ ให้เวลากับแฟนคลับให้เวลากับคนที่รักเขา ไม่ต้องพูดอะไรมากแต่เขาจะคอยรู้ว่าเวลาไหนที่เราต้องการกำลังใจเขาจะอยู่ใน moment นั้นเสมอๆ โอ้หนิงไม่กล้าใช้คำพูดว่าแจ้งเกิดเขาต้องบอกว่า เขาเก่งด้วยตัวเขาแล้วก็ ผู้ใหญ่ทุกๆคนในช่อง7ค่ายทุกๆค่ายที่เคยร่วมงานกับเขาก็เรียกว่าเป็นแรงสนับสนุนเขาหนิงอาจจะโชคดี ที่มา ที่มาจุดประกายในเรื่องของหนิงแต่ถามว่าไม่ใช่หนิงค่ะเป็นทุกๆคนที่ร่วมมือกันเพราะถ้ามันไม่ได้มาตั้งแต่วันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยมันก็จะไม่ได้มาจนถึงวันนี้คือทุกๆคนมีส่วนร่วมตรงนี้กันหมดแล้วหนิงก็เชื่อว่าทุกๆคนภูมิใจในตัวเข้มมากๆทุกๆคนค่ะ
วันนี้เอาของขวัญอะไรมาทั้งตรุษจีนทั้งรับปริญญาเนาะวัน
จริงๆกับเขาเนี่ยมันก็เรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่ได้มีเทศกาลอะไรแบบ เป็นพิเศษบางทีนึกอยากจะให้อะไรก็ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้มันรับปริญญาก็เลยให้เป็นแต๊ะเอียละกันอะไรเงี้ยอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเอง
เห็นว่าซองหนามาก
นิดเดียวค่ะ <laughs> ไม่เยอะนิดเดียวไม่เยอะค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เห็นหอบดอกไม้สีชมพูของใครคะ
ดอกไม้สีชมพูก็เป็นของน้องมุกดาฝากมาให้ค่ะพอดีวันนี้มุกดาติดถ่ายละครไฟน้ำค้างซึ่งตอนแรกก็จะมาเองแต่ว่า กองเพิ่งเปิดก็เลยมาไม่ได้ก็เลยฝากหนิงมาให้ก็ฝากดอกไม้มาเป็นกำลังใจแสดงความยินดีก็เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่ร่วมงานกันแล้วเหมือนเป็น partner ที่ดีต่อกันมากคือเขาก็สองคนระยะเวลา 3-4 ปีก็จับมือกันเนอะ เขาเรียกอะไรอะ ฝ่าข่าวฝ่าด่านอุปสรรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือ partner กันที่ดีที่เวลาเขาทำงานคู่กันมันจะเป็นอะไรที่ทุกคน happy เป็นมืออาชีพค่ะ
แฟนๆถามหา
แฟนๆถามหา ก็ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความเหมาะสมถามว่าอ่ะใครๆก็อยากจะเห็นเขามาคู่กันอีกหนิงเองหนิงก็อยากทำเขาคู่กันอีกแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะความเหมาะสมของละครแต่ละเรื่องอ่ะ ก็จะมีผู้ใหญ่พิจารณาซึ่งถ้าวันหนึ่งที่แบบมันมีบทที่มันเหมาะสมที่เขากลับมาเจอกันได้ใครๆก็อยากให้มาทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่แบบการลงตัวทั้งเรื่องคิวทั้งเรื่องบททั้งเรื่องอะไรด้วยค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสเนาะ
ทุกคนรอคอยนะคะหนิงก็เชื่อว่าหนิงเองหนิงก็อยากดูถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากดูหรือว่าอยากทำคู่นี้อีกค่ะ
ก็คือพี่หนิงก็คือแบบวางสองคนนี้เป็นที่หนึ่งในใจ
โอ้ยหนิงอันนี้เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้นะว่าแบบวางเป็นที่หนึ่งในใจคู่นี้เดี๋ยวเด็กๆคนอื่นจะน้อยใจซึ่งต้องบอกว่าหนิงรักทุกคนเอาจริงๆรักทุกคนแต่เพียงแต่ว่าเขาสองคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เรียกว่ายังไงอะ เคมีเขาแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราคือเหมือนเขาเรียกว่าใกล้ตัวในที่นี้หมายถึงว่าแบบ เหมือนจริตเวลาพูดคุยอะไรกันแต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่เขาสองคนนะโอ้ยังมีเยอะแยะพี่ยูโร พี่เบน เจ้าเปรี้ยวพี่มิกทองระยะน้องปูเป้คือจริงๆยังมีทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันอย่างวันเนี้ย เข้มรับปริญญายูโรก็แอบแซวบอกแม่หนูก็รับปริญญาทำไมหนูไม่ได้ซองเอาเราบอกเอาแล้วยูรับตอนไหนลูกยูบอกว่ายูอ่ะไม่ได้ไปรับเพราะว่าติดถ่ายละครให้เขาส่งมาให้เรารู้ปุ๊บเราก็ต้อง ใส่ซองให้น้องเหมือนกันเท่ากันเมื่อกี้ก็แอบใส่ให้บอกยูอันนี้ของยูลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเรารักเท่ากันหมดทุกคนจริงๆคือถ้าน้องๆที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ว่าหนิงไม่มีแบบตรงนี้มากกว่าตรงนี้น้อยกว่าวันเกิดทุกคนก็เท่าเทียมกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ลูกเยอะก็เปลืองหน่อย ค่ะ ค่ะ สื่อรวมนะคะก็ทุกคนเข้มเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ครับผม
ทุกคนดีใจกับหนูมาก
ดีใจ ดีใจมากๆครับคือตั้งแต่คือจริงๆอ่ะเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากๆเพราะว่าในช่วงที่เราเด็กเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเกเรมากๆมองไม่เห็นเลยว่าอนาคตเราจะจบได้ขนาดนี้ ในช่วงวัยเด็กนะครับเราก็พยายามที่จะ เอาความอดทนเอาความขยันในการเรียนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอวันนี้พอสำเร็จเขาจริงๆ เดินเข้ามาในห้องเห็นหน้าตาเห็นหน้าคุณตา ไม่กล้าเข้าไปหาก็เลยเอาความรู้สึก ทิ้งไว้กับแม่จ๋าก่อนไว้กับพี่หนิงก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปขอให้มันดาวลงกว่านี้ก่อนเพราะผมกลัวการร้องไห้มาก เวลาที่เห็นคนในครอบครัวร้องไห้มันจะทำให้ผมแบบ เซนซิทีฟมากๆอะไรเงี้ยครับ ดีใจครับดีใจสุดๆ
คำอวยพรของคุณตาคุณยายวันนี้ที่ให้เข้ม
จริงๆแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยครับแค่เห็นแววตาผมก็รู้แล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่เขารอคอยในความสำเร็จ ครั้งหนึ่งในชีวิตคือเขาพยายามที่จะตั้งเขาอยากให้เราตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีอยากให้เราตั้งความฝันและเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขาต้องการมากๆก็คือใบปริญญาใบนี้ เขาดีใจมาก
มาถึงวันนี้เข้มอยากขอบคุณใครบ้าง
ในวันนี้ ครอบครัว ผู้ใหญ่ทุกท่านที่เมตตาผมที่เอ็นดูผมแล้วก็ คอยให้กำลังใจผมคอย support ผมมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนคลับทุกคนเลยที่มาในวันนี้แล้วก็ไม่ได้มาแล้วก็คอย support ผมอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณสิ่งรอบข้างสิ่งที่ดีรอบข้างที่อยู่ในตัวผมขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่เอ็นดูผม ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม
พูดถึงคู่ขวัญเรานิดนึงส่งดอกไม้มาให้เราเนาะ
มุกดาใช่ครับผมก็วันนี้มุกติดถ่าย คือซึ่งจริงๆอ่ะพรุ่งนี้เราก็ได้เจอกันมีงานอีเวนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับแค่นี้ดีใจมากๆแล้วครับ
มาให้น้องไปนะเห็นปะล่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เห็นปะล่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เชื่อยังว่า เขาน้องน่ารักจริงๆบอกแล้วว่าถ้าใครได้สัมผัสเขาอ่ะมันจะถ้าใครที่ได้สัมผัสเขาอ่ะจะไม่พูดเลยว่าเอ้ยทำไมหนิงถึงมาอวยเด็กคนนี้ เอาว่าในวงการบันเทิงอ่ะหายากจริงๆเด็กอย่างเงี้ยพูดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า เราโชคดีที่เราได้อยู่ใกล้ๆเด็กเด็กเด็กอย่างนี้เราไม่ใช่แค่เข้มคนเดียวนะอีกหลายๆคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราหนิงว่าหนิงเป็นถือว่าเป็นความโชคดีของหนิงเหมือนกันเด็กๆพวกนี้ก็เหมือนแบบเหมือนพลังอ่ะเหมือนพลังเวลาที่เราท้อแท้เราอ่อนแอ เด็กพวกนี้ก็จะคอยเป็นพลังให้แม่สู้แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนเราเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ
ดีด้วยแหละ
<laughs> ก็ต้องพยายามสอนไม่เราก็
เราก็ต้องยกความดีความชอบให้แม่ด้วยนะ
คืออย่าบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเราสอนเลยไม่ใช่หรอกเด็กเขาเด็กทุกคนน่ะเด็กๆเหล่านี้เขาพื้นฐานคือเขารักที่อยากจะมีอนาคตที่ดีแล้วก็เป็นที่รักของคนทุกคนคือคนรุ่นอย่างหนิงอ่ะจะถูกสอนมาจากพวกรุ่นพี่เหมือนกันว่าการที่เราจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างคงทนถาวรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า วินัยอย่างเดียวมันต้องมีความรักในอาชีพแล้วรักในคนทุกคนที่สนับสนุนเรา พี่ๆนักข่าวแฟนคลับคนที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยช่างแต่งหน้าช่างทำผมช่างไฟช่างกองหรือแม้กระทั่งแม่บ้านที่เขาคอยดูแลเราอย่างเงี้ยทั้งหมดมันคือหล่อหลอมให้เราเนี่ยสามารถเฉิดฉายได้จนทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ใช่ นั่นแหละค่ะโอเคแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักเขามากๆแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เข้มแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ